วันนี้คุยเรื่องบริษัททัวร์ยกเลิกทัวร์กระทันหัน เงินจองต้องคืนหรือไม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
อยู่กับผู้ช่วยธนพลครับผม
วันนี้นะครับกลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจนะครับ ออกอากาศทางช่องทีวีดาวเทียมมิติ 4 และก็ทางช่อง Six Sense นะครับ
ครับผมอันนี้ได้2ช่องนะหรือว่าดีรันชมย้อนหลังได้ที่ youtube.com นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะฮะรับชมย้อนหลังได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะใครว่างดูกฎหมายได้ทุกวันเลยนะครับผมหรือว่าติดตามข่าวสารของเราได้ครับ facebook.com พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะครับผมโหลดแอปพลิเคชันทนายคู่ใจได้ฟรีนะปรึกษาทนายได้ฟรีในนั้นเลยนะฮะกดปุ่มคลิกเดียวโทรหาทนายได้เลยมีปัญหาอะไรต่างๆรถชนต่างจังหวัดโดนประกันโดนใครยัดยาอะไรต่างๆกดคลิกเดียวหาทนายได้เลยนะ
ขับรถชนคนตายก็โทรหาได้
โทรได้เลยโอ้โหอยู่ๆมาทำยังไงเนาะหรือว่าปรึกษาคดีฟรี 0924533393 โทรด่วนมาได้เลยนะครับผมสนใจสินค้านะครับ 0924202599 สนับสนุนพวกเรากันนิดนึงนะฮะ
เดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปต่อ
ครับช่วงนี้ก็เดอะสตาร์อยู่ด้วยนะเดี๋ยวท่านจะไม่ได้ไปต่อนะช่วยโหวตกันมาหน่อยไม่ใช่คุณ ฮะวันนี้คุยเรื่องอะไรเอ่ย
เกี่ยวกับเรื่องทัวร์
ทัวร์ทำไมอ่ะมันไม่มีอะไรนี่
เห็นคุณธนพลหยิบมาน่าสนใจ จ่ายเงินซื้อทัวร์ไปเที่ยว ปรากฏว่าทัวร์เนี่ยก็ตอบแทนด้วยการเอาเราไปทิ้งให้เที่ยวเอง
ตอบแทนอย่างสาสมเลย คือสมัยเนี้ยการแข่งขันมันสูงครับในบริษัททัวร์เนี่ยพอการแข่งขันมันสูงคือมีบริษัทเยอะแยะมากมายนะบางคนเสนอในราคาที่ถูกเฮ้ยมันจริงเหรอไปที5 วัน 4 คืนนะแม่ง 12,000 คุณ
ไปไหนเนี่ย
ไปญี่ปุ่นไปเกาหลีไปจีนอย่างเงี้ย 12,000 อย่างเงี้ยโอ้โหเป็นผมไปเว้ยแต่พอสุดท้ายแล้วไปโดนทิ้งกลางทางโอ้ยงานเข้าเลยทำยังไงดีติดตามชมช่วงหน้าครับว่าทำอย่างไร ครับวันนี้รายการทนายคู่ใจนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมาเสนอให้ท่านผู้ชมครับเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันตับปลาผสมวิตามินดีนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยน้ำมันตับปลานั้นมีสาร DHA เป็นกรดไขมันที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสมองและดวงตาที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ครับต้องบริโภคเพิ่มเข้าไปนะฮะโดย DHA นี้นะครับช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองทำให้เซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับความจำมีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มการเรียนรู้และการจดจำได้ดีขึ้นและยังป้องกันและรักษาอาการปวดศีรษะของโรคไมเกรนได้ ช่วยประสาทตาแข็งแรงขึ้นอีกด้วยทำให้โอกาสเป็นโรคตาต้อกระจกน้อยลงโดยการผสมวิตามินดีนั้นนะครับทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันและมีส่วนช่วยให้กระดูกแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม โดยราคานะครับน่าสนใจมากเลยนะฮะอยู่ที่1ขวดแถม1ขวดราคา 1,500 บาทนะครับ2ขวดแถม2ขวด ราคา 3,000 บาทนะครับผมตลอดจน 5 ขวดแถม 5 ขวดฟรีนะครับผมราคา 7,500 บาทนะฟรีโปสเตอร์รายการทนายคู่ใจนะครับและทุกท่านที่สนับสนุนรายการทนายคู่ใจนะครับลุ้นรับบัตรรับประทานอาหารและปรึกษาคดีฟรีกับทนายคู่ใจนะติดต่อ 092 420 2599 ครับผมกลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจนะเมื่อกี้ทิ้งที่บริษัททัวร์นะครับทัวร์ต่างๆต้องระมัดระวังนะว่าเราจะเล่นงานมันยังไงดีนะว่าเวลาเราโดนทิ้งขึ้นมาเราไปกัน 20-30 คนเป็นหมู่คณะนะโอ้โหมาละล้านลาเลยถ่ายรูปใส่ชุดกันหนาวแบบสวยๆแบบเหมือนเกาหลีสุดท้ายแล้วโดนทิ้งที่เกาหลี
ผมว่ามันก็โอเคนะ
ฮะทิ้งที่เกาหลีเลยนะคุณฮะรู้จักตม.เขาโหดขนาดไหนคุณรู้หรือไม่เนี่ยตม.นี่เขากระชากเลยนะ
ผมว่ามันก็โอเค้นะคุณได้ไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็คุณได้มีประสบการณ์การโดนทิ้งที่เกาหลี
โอ รอ คือมีแต่ขาไปนะขากลับไม่มีนะคุณ
แล้วมันไปไหนวะ
ฮะก็ต้องซื้อเพิ่มไงคุณจาก 12,000คุณต้องจ่ายอีก
เฮ้ย
30,000 เพื่อที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินกลับอ่ะ
บ้าแล้ว
เอ้าห้องโรงแรมอะไรก็ไม่มีนะเอาอาหารมันก็ไม่มีคุณก็ต้องรูดบัตรเครดิตไปแล้วท่านไหนไม่มีทำไงอ่ะ โทรประสานสถานทูตโอตายนี่ไปเที่ยวหรือไปนรกเนี่ยคุณ
เฮ้ยผมว่านะมันก็มีถุงนอนขายอยู่นะ
ถุงนอน
เออถุงนอน
ที่เกาหลีแพงนะคุณรู้หรือเปล่าจากบ้านเราละ 300-400 อันนี้เป็นพัน
อืม
นั่นแหละค่อนข้างน่ากลัวนะถ้าสมมุติเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยทนายมีคำตอบว่าอย่างไงบ้างครับทนายคู่ใจครับ
จริงๆในเมืองไทยก็มีนะ เออที่ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดแล้วก็ทัวร์เอาไปปล่อยให้เที่ยวเอง
อ๋อ ทัวร์เชียงรายพวกนี้ทัวร์9วัด
ทัวร์9วัด
ไปมาไปเดินกันเอง9วัดเหนื่อยเลย
จริงๆบ้านเราเนี่ยมันมีกฎหมายตัวหนึ่งนะคือถ้าไปติดอยู่ต่างประเทศเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
หาทางเอาตัวรอดกลับมาเมืองไทยให้ได้ก่อน
อืม
พอกลับมาแล้วเนี่ยค่อยมาดำเนินคดีกับเขา คือตามพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมังคุเทศเนี่ยของเมืองไทยเนี่ยนะ
ครับ เป็นพรบเลยนะ
เป็นพระราชบัญญัติเลยคุณผู้ชม
อือฮึ
จะเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญจนกระทั่งมีกฎหมายเฉพาะออกมา
ครับ
คุ้มครองครับเขาบอกเลยว่ากรณีที่เอาไปปล่อยทิ้งเนี่ย ต้องจ่ายเงินคืน สั้นๆเลยตามมาตรา 28 ของพรบธุรกิจนำเที่ยวและมังคุเทศ
จ่ายเงินคืน
อืม
อย่างเช่นไป30คนเอาตีง่ายๆคนละ 20,000 นะ
อืม
ก็ 600,000
ต้องจ่ายเงินคืน
ต้องจ่ายเงินคืนเต็มจำนวน
เต็มจำนวนไหมเนี่ยจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ทาง กฎกระทรวงเขากำหนดมา แต่ยังไงคุณต้องคืนเงินเขา
อันนี้เป็นคดีอะไรครับคดีแพ่งหรือคดีอาญาเนี่ย
อันนี้คดีแพ่งนะ
อ๋อต้องไม่ฟ้องอย่างเดียวตำรวจจับไม่ได้
คือมันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือมันอาจจะเป็นคดีฐานฉ้อโกงก็ได้
ครับ ฉ้อโกงนะก็คือเราคาดหวังนอนโรงแรมหรูพัก5 ดาวเลยเท่นสกีกินขาปูยักษ์อะไรมาแม่งกินขาหมูเลยอะทำไงอะ
ก็ขาปูนาเขากินไปสิมันต่างกันตรงไหนอ่ะ
อ๋อขาปูนามันเค็มคุณ มันเค็มมันกินกับตำซั่ว ฮะ
คือมันมีกฎหมายคุ้มครองอ่ะยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะนะทัวร์ที่จัดกันไปแล้วปรากฏว่า
ครับ อืม
ไม่จัดทัวร์เลยอ่ะ
อ๋อ
ไม่จัดทัวร์เลย
คือไปจะไปสนามบินจะมีคนมารับไงไปปุ๊บ
cancel
ไม่มีคนเลย
ไม่มี cancel ไงบอกด้วยเหตุผลที่ไม่ใช่ความผิด
อ๋อ
ของฝ่ายเราอ่ะฝ่าย
ครับ
ผู้ซื้อทัวร์
อืมอยู่ๆมา cancel โดยไม่ทราบสาเหตุเลยว่างั้น
ใช่
อืม
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยจะต้องคืนเงินเต็มจำนวนเลย
อืม
แต่ว่าวิธีนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคุณธนพล
ครับ
คือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะไปร้องเรียนกับนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมังคุเทศกลางได้
อืมคือบริษัททัวร์พวกนี้เขาจะจดทะเบียนนะทั้งในประเทศทัวร์ในประเทศก็จดทะเบียนทัวร์ต่างประเทศที่เอาคนออกไปข้างนอกประเทศก็ต้องจดทะเบียนนะก็คือเรียกตรงนี้ได้นะโทรเดินเข้าไปใส่เลยว่างั้น
ใช่ คือปกติอ่ะถ้าเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
ผู้บริโภคเนี้ย
ครับ
เราจะไปที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคใช่ไหม
สคบเออ ลมเสีย
แต่
ครับ
เนื่องจากมันเป็นกฎหมายเฉพาะมันเขียนว่าคุณไม่ต้องไปสคบคุณไปที่นายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมังคุเทศกลาง
อืม
อยู่ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อืม อ๋อกระทรวงนี้เหรอยังไม่โดนปิดอีกเหรอ
กระทรวงนี้ ไม่รู้
อ๋อครับ
ถ้าอยู่ตามต่างจังหวัดผมว่าน่าจะเป็นศาลากลาง
อืม
น่าจะมีนายทะเบียนสาขาอยู่ให้ไปร้องเรียนที่นั่น
ครับ อืม
หรืออีกตัวเลือกหนึ่ง
ครับ
ไปแจ้งความเรื่องของฉ้อโกง
ฉ้อโกงนะ
ตามประมวลกฎหมายอาญา 341
อืม ฉ้อโกงนี่คือถ้าสมมุติเขาไม่ไปทัวร์ไม่จัดการทัวร์อยู่ๆ cancel อันนี้ฉ้อโกงได้เลยใช่ไหม
อาจจะ
อาจจะเหรอ โอ้
มันต้องดูเป็นเคส by เคสอ่ะ
อืม
คืออย่างเช่นว่าคุณโฆษณาไว้อย่างเงี้ยพอถึงเวลาไปจริงปุ๊บ
ใช่ ไม่ได้อย่างที่เราต้องการ
ไม่ได้อย่างที่นั่นแล้วไม่มีเหตุผลอันสมควรที่จะเชื่อได้
อืม แต่พวกนี้เขาจะมีหมายเหตุนะคุณไม่เป็นตามสภาพอากาศอย่างนั้นอย่างนี้ค่าเงินเกิดเหตุการณ์อันนี้
รู้ไหมทำไมต้องมีหมายเหตุ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็มันกลัวโดนฟ้องเรื่องฉ้อโกงไง
อ๋อ
อย่าลืมว่าบริษัททัวร์ก็มีทนายความเป็นที่ปรึกษา
อืม
ก่อนทำการซื้อขาย
เหรอ
สัญญาพวกนี้ให้ทนายความตรวจสอบมาหมดแล้ว
อืมแล้วมันหลุดไหมอย่างเงี้ยมันหลุดเหรอ
ก็ไม่ผิดฐานฉ้อโกงไงก็มันเพราะดอกจันนั่นแหละถึงไม่ผิดฐานฉ้อโกง
อ๋อ อืมแต่เราไม่ได้เซ็นนะผมไม่ได้เซ็นอะไรเกี่ยวกับรับรู้อะไรเขานี่
คุณ เดี๋ยวเขาก็ให้คุณเซ็น <laughs>
ลมเสีย
เดี๋ยวเขาก็ให้คุณเซ็น
อืม
แต่เบื้องต้นนะเห็นไหมว่านักธุรกิจที่เขาใช้ทนายความ
ครับ อืม
ทำคู่เนี่ย
อืม
ค่อนข้างได้เปรียบนะ
ได้เปรียบเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างอะได้เปรียบเลยอืมเอาตำรวจไปลากคอก็ไม่ได้นะ
ก็นี่ไงคือกฎหมายอ่ะถ้าเรารู้เนี่ย
อืม ครับ
มันทำอะไรได้หลายอย่างเลย
อืม
การเอาเปรียบชาวบ้านกันอย่างเงี้ยโอ้
อืม
แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้แล้วเนี่ยก็อาจจะไปขอแก้ในสัญญาเขาได้อาจจะขีดค่าทิ้งเลย
อืม อืม
<laughs> อันนี้
ขีด
ต้องได้นะต้องได้ไม่ได้ไม่ไปนะ
อืม เออ
ถ้าเจออย่างเงี้ยแล้วไปแล้วไม่ได้นะติดคุกนะ
เนาะ อื มครับ
มันมีช่องว่างแต่เราก็ต้องรู้ทันกฎหมาย
หรือว่าใครโดนประเด็นนี้นะครับ 0924533393 นะใครกำลังจะไปต่างประเทศหรือว่าไปที่ไหนยังไงโหลดแอปทนายคู่ใจไว้ได้ก่อนนะเล่นได้นะมีอินเทอร์เน็ตปุ๊บเล่นได้หมดเลยนะโทรหาทนายก็ฟรีปรึกษาคดีเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยปรึกษาคดีเลยพี่ผมว่าหนูจะโดนแล้วนะพี่นะพี่ช่วยทำยังไงผมดีนะ ปรึกษาคดีได้ฟรีนะมีทนายเดี๋ยวไปเอ้ยน้องก็ทำอย่างนี้ไปสถานทูตก่อนไปอะไรยังไงก่อนนะหรือว่าโทรมาปรึกษาคดีฟรีทีนึงนะครับ 0924533393 นะครับผม คุณมีเสริมอีกสักนิดหนึ่งไหม
ก็ เรื่องนี้นะเป็นเรื่องน่าสนใจแต่ถ้าใครไม่เคยโดน <laughs> ตัวไม่รู้หรอก
ผมก็เคยเหมือนจะโดนนะตอนนั้นโอ้โหไปประเทศจีนไง ทัวร์หมื่นเท่าไหร่ไม่บอกแล้วกันว่าทัวร์แต่ถูกอ่ะถูกมากอ่ะ6 วัน7
เออ
คืนคุณไปมาอยู่เกือบ10 วันน่ะเพราะว่าเครื่องบิน delay ไปมาโอ้โหโคตรซวยเลย
ก็ดีได้เที่ยวต่อ
เนี่ยดี ตรงไหนอ่ะดีตรงไหนไม่เห็นดีเลยคุณ
ได้เที่ยวต่อ
วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรายการทนายคู่ใจครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ